เรื่องย่อละคร เพลงลำคำเขื่อนแก้ว หลังผ่านวิกฤตทางความรักมากมาย เขียวและวันพุธก็กลับมาเข้าใจกันอีกครั้ง แต่ทว่าอยู่ๆเขียวก็เกิดปวดท้องจนต้องเข้าโรงพยาบาล และโดนจับตัวไป ขณะที่ลูกน้องของชยพรก็มาขู่ฆ่าทุกคนถึงบ้าน เรื่องราววุ่นวายมากขึ้น เมื่อชยพรโดนหักหลัง และโดนตำรวจออกตามล่า หลังจากรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด เสี่ยดำก็ตัดสินใจยกลูกสาวให้กับบ้านเพลินเพลง สายพินก็เตรียมจัดงานแต่งให้กับเขียวและวันพุธ พร้อมกับคู่ของเหลืองและวันจันทร์ ขณะที่เสี่ยดำทำเซอร์ไพรส์ขอสินสอดลูกสาวทั้งสอง จากสายพินและจรัญเพียงแค่ 160 บาท สร้างความสงสัยให้กับจรัญอย่างมาก ว่าเสี่ยดำจะมาไม้ไหนกันแน่ ขณะที่เฮียปอก็โทรมาขอคิวเขียวและวันพุธไปออกรายการทีวีชนงานแต่งพอดี ทำให้ฝั่งลูกๆทั้งสองบ้านต้องไปขอหลวงตาช่วยเปลี่ยนฤกษ์แต่งงานให้ จนทะเลาะกันกับสายพินยกใหญ่ เรื่องราวจะลงเอยอย่างไร ติดตามได้ในเพลงลำคำเขื่อนแก้ว ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ